Lava พร้อมเผยแพร่อุปกรณ์สมาร์ทโฟน Agni สี่ ที่มีระดับพรีเมียมมีความสามารถในการประมวลผลด้วยความเร็ว และการเก็บข้อมูลที่สูงมีชิปเซ็ต MediaTek Dimensity แปดสามห้าศูนย์ ที่ผลิตด้วยเทคโนโลยี สี่ นาโนเมตร และมีกลุ่มกระบวนการกลาง ซี พี ยู ที่มี แปด คอร์ ซึ่งเป็นการประมวลผลด้วยความเร็วและการเก็บข้อมูลที่สูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการประมวลผลด้วยความเร็วและการเก็บข้อมูลที่สูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการประมวลผลด้วยความเร็วและการเก็บข้อมูลที่สูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการประมวลผลด้วยความเร็วและการเก็บข้อมูลที่สูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการประมวลผลด้วยความเร็วและการเก็บข้อมูลที่สูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการประมวลผลด้วยความเร็วและการเก็บข้อมูลที่สูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการประมวลผลด้วยความเร็วและการเก็บข้อมูลที่สูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการประมวลผลด้วยความเร็วและการเก็บข้อมูลที่สูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการประมวลผลด้วยความเร็วและการเก็บข้อมูลที่สูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการประมวลผลด้วยความเร็วและ การเก็บข้อมูลที่สูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการประมวลผลด้วยความเร็วและการเก็บข้อมูลที่สูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการประมวลผลด้วยความเร็วและการเก็บข้อมูลที่สูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการประมวลผลด้วยความเร็วและการเก็บข้อมูลที่สูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการประมวลผลด้วยความเร็วและการเก็บข้อมูลที่สูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการประมวลผลด้วยความเร็วและการเก็บข้อมูลที่สูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการประมวลผลด้วยความเร็วและการเก็บข้อ ข้อมูลที่สูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการประมวลผลด้วยความเร็วและการเก็บข้อมูลที่สูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการประมวลผลด้วยความเร็วและการเก็บข้อมูลที่สูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการประมวลผลด้วยความเร็วและการเก็บข้อมูลที่สูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการประมวลผลด้วยความเร็วและการเก็บข้อมูลที่สูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการประมวลผลด้วยความเร็วและการเก็บข้อมูลที่สูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการประมวลผลด้วยความเร็วและการเก็บข้อมูลที่ สูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการประมวลผลด้วยความเร็วและการเก็บข้อมูลที่สูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการประมวลผลด้วยความเร็วและการเก็บข้อมูลที่สูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการประมวลผลด้วยความเร็วและการเก็บข้อมูลที่สูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการประมวลผลด้วยความเร็วและการเก็บข้อมูลที่สูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการประมวลผลด้วยความเร็วและการเก็บข้อมูลที่สูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการประมวลผลด้วยความเร็วและการเก็บข้อมูลที่สูงทำให้ ห้อเป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการประมวลผลด้วยความเร็วและการเก็บข้อมูลที่สูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการประมวลผลด้วยความเร็วและการเก็บข้อมูลที่สูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการประมวลผลด้วยความเร็วและการเก็บข้อมูลที่สูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการประมวลผลด้วยความเร็วและการเก็บข้อมูลที่สูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการประมวลผลด้วยความเร็วและการเก็บข้อมูลที่สูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการประมวลผลด้วยความเร็วและการเก็บข้อมูลที่สูงทำให้เป็นเคร เครื่องมือที่มีความสามารถในการประมวลผลด้วยความเร็วและการเก็บข้อมูลที่สูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการประมวลผลด้วยความเร็วและการเก็บข้อมูลที่สูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการประมวลผลด้วยความเร็วและการเก็บข้อมูลที่สูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการประมวลผลด้วยความเร็วและการเก็บข้อมูลที่สูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการประมวลผลด้วยความเร็วและการเก็บข้อมูลที่สูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการประมวลผลด้วยความเร็วและการเก็บข้อมูลที่สูงทำให้เป็นเครื่องมือ นี่มีความสามารถในการประมวลผลด้วยความเร็วและการเก็บข้อมูลที่สูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการประมวลผลด้วยความเร็วและการเก็บข้อมูลที่สูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการประมวลผลด้วยความเร็วและการเก็บข้อมูลที่สูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการประมวลผลด้วยความเร็วและการเก็บข้อมูลที่สูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการประมวลผลด้วยความเร็วและการเก็บข้อมูลที่สูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการประมวลผลด้วยความเร็วและการเก็บข้อมูลที่สูงทำให้เป็นเครื่องมือที่มีความ สามารถในการประมวลผลด้วยความเร็วและการเก็บข้อมูลที่สูงทำให้เป็น